ทักทายสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อน คลิปวิดีโอของเราในวันนี้ครับ ผมขอนำเสนอ เกม Conqueror's Blade นะครับโอ้โหอ่านยากมากเกมนี้ เป็นเกมที่มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ที่อยากให้ผมมารีวิวในเครื่อง ROG Ally นะครับ แต่ว่าเครื่องผมนะจะเป็นรุ่นแรกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการตั้งค่านะครับสำหรับใช้เล่นเกมนี้ลื่นๆนะครับ โอ้โห ผมก็เพิ่งเคยเล่นเกมนี้ครั้งแรก อยู่ๆก็ได้รับบทเป็นแม่ทัพเฉยเลย โอ้โห ดูนี่ครับ อยู่ๆก็ได้เป็นแม่ทัพอ่ะ อันดับแรกครับ เรามารับชมในส่วนของตัว AMD ก่อนนะครับ สำหรับตัว AMD นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เมาส์นะ อันนี้ คือเรากดตรงนี้ทีเดียวครับ เป็น HyperX นะครับ ไม่ว่าเวอร์ชั่น ของพี่ๆเพื่อนๆนะครับ จะเป็นเวอร์ชั่นไหนก็ตามนะครับ ไม่ต้องตกใจหรือว่าคิดว่าเราใช้เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้ว ไม่เป็นไรครับ เวอร์ชั่นไหนก็เล่นได้นะ ผมมองว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าผมก็เคยรีวิว AMD หลายเวอร์ชันมาแล้ว จนมาถึงตัวล่าสุดนี้ แค่กดปุ่มเดียวครับนี่ HyperX เลย มันก็จะเปิด Frame Gen นะครับนี่ไง แล้วก็เปิด RSR ตัวนี้คือ Radeon Shield นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ AMD เรา มาดูส่วนไฟของ Armoury Crate ครับ นี่นะครับผมปรับไฟประมาณนี้ ดูแค่ส่วนนี้ก็พอนะครับ ตัวที่เป็นนี่ ตัวที่เป็นตรงนี้นะครับ RSR กับ Frame Gen ตรงนี้นะ ไม่มีผลนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดในตัว Armoury Crate ตรงนี้เนาะ ถ้าเราเล่นเกมโดยการเปิดตรงนี้นะ มันจะสามารถปรับไฟตรงนี้ได้นะครับ ให้เข้าใจแบบนี้นะ นะครับมาหลังจากนั้นเราเข้าเกมนะครับ ภายในเกมก็โอ้โหจะบอกว่าคมชัดมาก แต่ว่าจุดหนึ่งครับ ผมอยากจะบอกจุดหนึ่งเลย คุณดูหน้าจอของเรานะ 710p นะครับ ดูตรงนี้นะ 710p แต่ว่าในเกมน่ะ ผมจะปรับเป็น 900p กดตรงนี้ก่อนนะหนึ่งที ทำไมผมกด ES ไม่ได้เนาะปุ่ม ES มันคือยังไงนี่ผมต้องสู้นะเหรอเนี่ย โอ้โห มันกดไม่ได้ครับ กดตั้งค่าไม่ได้ เอาแล้วไง คือ ให้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะกดตั้งค่าไม่ได้ งั้นสู้ก่อนครับอ่ะเดี๋ยวผม สู้ก่อนนะ การแนะนำโอ้ย มันให้เราสู้ก่อนครับถึงจะออกเกมได้ ไป
Press X to order your
นี่ไงมันสอนเรา
to the destination.
นี่มันสอน เรา
Hold X to rally them before chosen enemies.
นี่คือระบบสอนของเกมนะครับ กด X นะ นี่มันเล่นเฉพาะเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับ เกมนี้ กด X ค้าง นี่ตรงนี้เลย นี่ปัจจุบัน
Hold X to command
นี่
Mouse and left click to confirm.
ลุย
Let the hands shatter their resolve.
คืออะไรเนี่ย กดเลข2เหรอ ยิงมัน อุ้ย เชื่อ <laughs> อย่างนี้มันต้องอย่างนี้
Form up and hold position.
จัดระบบ ลุยมัน โอ้โหมันตีเราโอ้โหสตัน เดี๋ยวถ้าไม่ตายผมหน่อย นี่เลข2โจมตีพี่น้องเอื้อ เจื้อเจื้อ
Form up again.
โจมตีโจมตี นี่เดี๋ยวถ้าไม่ตายเงาเงา จวดจวดจวด
Power at supply point.
control แล้วก็กดตรงนี้เนาะ
Control, aim their supply point.
โอเค
Some soldiers are wounded. Send your unit to the supply point before they kick the bucket for good.
control แล้วก็กดคลิก หน้า ก็คือ control มันจะขยับขึ้นมาด้านบนเนาะ กด X
Units, assemble!
นี่ไปตรงนี้
Keep formation! Secure this position! Yes, Commander.
เข้ามาตรงนี้ครับ
Formation! Your courage inspires everyone, mostly because they'd rather watch you get shot first.
ฟังนะครับทุกคน ทุกคนต้องฟังผมนะ ผมจะพาทุกคนไปคว้าชัยชนะวันนี้ ก่อนที่เราจะไปตั้งค่าเราต้องสู้ก่อน เกมมันบังคับให้เราต้องสู้ ไม่ว่ายังไงเราต้องชนะ ไปยืนตรงนั้น ไป
Under forming up,
เดี๋ยวผมยืนกันหน้าให้
based on orders. Under follow or
ตัว C ติดตามตัว V โจมตี
they're more likely to get distracted.
ผมเข้าใจแล้ว ติดตามผมมาอ้าวยังไงต่อ
Break through their defenses and
Press 1 to charge. Aim with mouse and left click to launch the assault.
มันให้เราทำ อะไรเนี่ยเลขหนึ่ง เลขหนึ่งคือ เลขหนึ่งคือ พุ่งไป เงาฟัน โจมตี attack จั่วเจียจั่วเจีย60 FPS เหลือแค่50ครับตอนนี้โจมตี ตีมันย่อ ตีตั้งการตี ไม่ทุบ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  ผมก็จะตายเหมือนกัน เฮ้ยโจมตี ไม่ทุบมัน เดี๋ยวเราก็จะตายหิวก่อนหิวก่อน เฮ้ยต้องยึดเลือดมันยึดฐานมัน กด F คืออะไรเนี่ย
Interact with supply points to swap units in battle.
คืออะไร ครับกด F อ๋อเรา
Groups of enemy archers ahead. Head to the supply point and unleash your cavalry.
เรียกทหารม้าเหรอ นี่กด F ยืนยัน คนทหารม้าเหรอโอ้โหนี่คือทหารม้าเหรอ
Our reinforcements are coming.
เรียบร้อยเรียบร้อยครับเตรียมตัว
Guess we're drinking ourselves under the table tonight.
วัยรุ่นโจมตี โอ้โหมันจะเท่ไปไหนเนี่ย
Full skill, full assault.
โจมตีมัน ย่อ
Enemies ahead. Join your allies and engage.
ยังไงครับยังไง ทุกคน ตามข้ามา โอ้โหอะไรวะนั่นน่ะ ต้องทำยังไงครับโอ้โหม้าตายเป็นแถว
Cavalry are skilled at flanking ranged enemies, but watch out for pike walls.
ต้องใช้แบบ ว่า พุ่งชนเนาะ
Enemy formations tight.
ต้องใช้เลข หนึ่ง
Take out the archers in the rear first. Don't
Press 1 to charge. Aim your mouse
ไป พุ่งชนมัน ตุบตับตุบตับ
Press
ฆ่ามัน เรียบร้อยผมจะตาย อยู่ก่อน
Well fought. Victories for the ones with guts.
โอ้โหเรียบร้อยครับทีมเราชนะไหม โอ้ชนะแล้วเย่ จะได้ตั้งค่าแล้วตอนนี้ โอ้โหกว่าจะได้ตั้งค่าเกมรอก่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้อ่ะมันไม่ให้ตั้งค่าตอนเล่นอ่ะเพิ่งรู้ตอนถ่ายนี่แหละ งงเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูการตั้งค่านะครับให้มันเล่นแบบที่ผมเล่นนะ ตอนนี้ว่าต้องประมาณไหนนะครับ
Good job.
เดี๋ยว
Take these men.
เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ดีมากเลย อันนี้มันบัง เองบังไว้เพื่อน บังอยู่ตรงนี้
We'll strike while the iron's hot. Time to bloody some swords.
เดี๋ยว ปรับให้มันเป็นแถบด้านบนเนาะให้เห็นด้านนี้ก็พอ ประมาณนี้
You're stepping straight into the fires of a massive siege battle.
นี่ กด ES ได้นะ ครับ ES ค้างเพื่อข้าม ตัวนี้เริ่มจับคู่ไม่ เอา โอ้แต่เป็นเกมมันบังคับอย่างเงี้ย โอ้โหโคตรแย่ นี่คุณบังคับผมเหรอเนี่ย โอ้ยไม่ได้นะแบบนี้ จะตั้งค่าเกมให้เขาดูอะทำไมเราเข้าเกมอย่างนี้ เริ่มขึ้นในอีก0 วิโอ้โหออกทันไหมเนี่ย ไม่ได้เราไม่ได้
Break their necks!
โอ้ยทำไมเนาะเกมมันบังคับนะครับ แย่มากเลยครับตอนนี้
That city ahead is our mark. The garrison has massed troops and cannons to hold down the Barbican.
9 นาทีแล้วยังไม่ได้ พูดถึงการตั้งค่าเกมเลยตอนนี้
Our soldiers are in position and contesting the outer works.
เล่นอย่างเดียว
Lead your men and join the fight.
นี่มัน
Phase 1 objective.
Barbican's fire
นี่ไงตั้งค่าแล้วนะครับกด ES ได้แล้ว
close.
มาดูครับการตั้งค่าภายในเกมนะ
Our cannons can knock out the artillery on the walls.
ครับกราฟิกด้วย
With me,
กราฟิกจะอยู่ที่
Press 1 to order your unit to charge the enemy.
นี่นะครับ หน้าจอ1 เนาะอันนี้คือ
Press 2 to strike and smash their shields.
เต็มจอ ไร้ขอบนะครับตรงนี้คือ 900p อย่างที่ผมพูดในเบื้องต้นไงครับ นี่คือ 900p เห็นไหมผมปรับหน้าจอแค่ 710p นะครับแต่ว่าผมปรับหน้าจอในเกมนะได้ 900p นะ 1600 คูณ 900 นะตรงนี้คือจำนวนเฟรมครับจำนวนเฟรมคือ เดี๋ยวผมโฟกัสใหม่นะมันไม่โฟกัสเมื่อกี้ นี่เอาใหม่ จำนวนเฟรมครับตรงนี้อ่ะมันเห็นไหมเอ่ย นะตรงนี้คือ synchro แนวตั้งปิดครับตรงนี้คือเฟรม AMD FSR ครับตรงนี้เปิดนะครับตรงนี้เลยตรงนี้คือความละเอียดสูงสุดคุณภาพนะครับตรงนี้คือแสง ตรงนี้คือมุมกล้องนี่คือเอาโหมดภาพยนตร์ครับมันจะได้ feeling เหมือนเรากำลังดูหนังนะ ส่วนเกมครับในตัวเกมนะ ตัวนี้คือการสอนเนาะ W ตัวนี้นี่มันจะมีให้เราเลือกครับ นี่เราสามารถเลือกได้นะเห็นไหมครับ มาดูตรงนี้ครับ UI ก็คือการตั้งค่าให้มัน ตามเกมนะครับนี่เห็นไหมตามเกมเลย ส่วนปุ่มเนาะ ปุ่มก็นี่นะครับผมปรับความไวลดลงนะเวลาเราเล่นนะ นี่คืออาวุธระยะไกลนี่คือความไวเมาส์ครับตรงนี้ความไวเมาส์ นะครับ ตัวนี้คือมุมกล้องเนาะเราพูดไปเบื้องต้นสำหรับ การตั้งค่าครับประมาณนี้เดี๋ยวผมสู้อีกหนึ่งตาให้ดูส่วน FPS ครับโอ้โหลดลงนะมันมีช่วงขึ้นช่วงลงเหมือนกันนะ ไม่แน่นอนนะตรงนี้ มาครับเราฝึกมาแล้วเมื่อกี้ ตามผมมา
Right along, get moving! Units, assemble!
นี่อุ้ย ฟันยับยับโอ้โหนี่มันยิ่งกว่าในละคร
Cannon platform is up on that high terrace. Drive off the enemy and reclaim it.
Press X to rally your unit in front of the enemy.
Units, assemble!
Press T to use
In formation!
skill harm.
โจมตี
Attack at will! Shatter them!
นี่โจมตีมัน โอ้โหเราก็ โจมตีนะครับโจมตี
Use these cannons here and turn it against the defender.
ไม่ นี่ใส่บนเดียวใส่เดียวได้หมด อันนี้คือคุมได้ไหมเนี่ย
Artillery is a key tool for attacking.
เฮ้ย เสร็จแล้วเนี่ย
Move to the cannon and press F1.
กด F ไปเลย
Lob shots over obstacles to get close to the foes.
แกโดน แน่
Barbican's firepower is
ปืนใหญ่นิวอาร์มสตรองยิง
Ram cannon prone.
บึ้ม
Well done.
เรียบร้อย นี่คือปืนใหญ่นิวอาร์มส
Reloading takes time.
ตรอง
Switch to the next cannon and keep firing.
ยิง อ้าวยิงยังไงเนี่ย ยิงครับยิงยิงยิง กดบรรจุกระสุน ตัวแซด ยิง บึ้ ม
Defense cleared. Now it's down to steel.
บรรจุกระสุนเร็วไอ้หนู
Leave the platform, storm the Barbican.
แต่พี่จะใส่มัน โอ้ได้แค่นี้แล้ว งั้นก็ไอ้ด้านหน้านั่นใช่ไหม ยิงมาเลย บรรจุกระสุน กระสุนหมดถอยอ้าวถอยยังไงล่ะกด F ออก เลยไปเลยเรา นักรบลุย
Siege tower's gone. We've saved the siege
ตามมา ตามมาลูกน้องตามมา
enough to smash the Barbican gate.
โอ้ลูกพี่ใหญ่ลูกพี่
The enemy is cornered.
Battering ram breaks gates.
นี่
Siege towers breach the walls. Press control,
ต้องสั่ง control
aim at the ram,
แล้วก็
then left click to
Everyone's itching for battle. And the ram.
ทุกคนประจำ ตำแหน่ง
They're counting on you. The Barbican cannons have been sighted. It's clear now. Order your soldiers to push the ram.
ยังไงครับเนี่ย ทำไมเองไม่ไป <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอาไหมเมื่อกี้มันสอนดีนะ เฮ้ยเอาเครื่อง
Go, go, go! Follow the commander!
ไปลุย เอาดิ ดันมันตึ๊ก ตามมัน อย่างนั้นแหละ บุก
Press 2 to
พวกแกบุก เดี๋ยวพี่เปิดทางให้หนู
Heads up. Enemy charge coming. Shield to the front. See the flag of day.
โจมตี
Take down the spear guards to secure the
Press X to rally a unit in front of the enemy.
โจมตี
Hit from the top.
โจมตีมันเพื่อนอย่า ยึดธงยึด ธง
Is a core objective in siege mode.
ไม่รู้แหละ
Attackers must clear all enemies.
เกมมันให้ เล่นยังไงเราก็เล่น
The new blood.
ยึดธงก่อน แป๊บนึง
You were the one who smashed me and wrecked my catapult, weren't you?
โจมตีมัน
Reinforcements incoming.
โอ้โหโอ้โหมันแรงมันแรง
Right.
หลบก่อน
Capture interrupted. Clear every enemy inside the circle before you resume capture.
Clear the enemies inside the capture circle first.
หลบก่อน หลบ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 จะตาย
Meteor strike hits heroes hard as well.
Use X to position
Tend to our wounds.
ตีมันเพื่อนตีมัน
Focus on the target.
Call for reinforcements.
Enemy reinforcements wiped.
เรียบร้อยเราชนะ ครับ
Bring your hero into a circle.
ทีมเราเก่งอ่ะ
Capture.
Bravo cannons ours.
ยังไงครับยังไงคุณผู้ชาย
Keep moving.
In siege battles, flag points unlock in sequence. When the main camp's flag unlocks, capture it to win.
โจมตีอ้าว โดนอะไรวะเนี่ย
These sergeants counter shield infantry well. Use units
Press 1 or 3 to charge the enemy. Press 2 to smash their shields.
นี่ โจมตี
Bring up a few squads of heavy shields. Hold this choke point. Fire throwers, burn them to ash.
โจมตียา
Fire damage will targets and strongly control them.
คือพวกมึงก็
Affected troops are
เก่งเกินไปแล้วเพื่อน
able to fight.
There's too many of them. Fall back, fall back.
ถอยถอย
Right away. Main gate is a suicide mission. Try the right flank instead.
ถอยเร็วถอยเร็ว
Defenders use walls and terrain to array their fortress. Z to switch to Eagle Eye mode and survey the battlefield.
กด C ใช่ไหม
There it is. There's a weak section of wall.
กด C ได้ไงกัน ต่อ
Break through and strike. Head to the marked area. Use the trebuchet to smash the weak point.
กด C แล้วก็ กด G
Hold G to open the support hero.
คืออะไรโอ
Select Trebuchet.
้
Trebuchet firing.
นี่มัน
Stay away and don't get caught in splash.
อย่างกับละคร นี่เราดูละครกันอยู่แล้วเนี่ย มันขนาดนี้เลยเหรอ
One wall has
โอ้โห ทุกคนบุกครับ
A squad of incendiary archers has been assigned to your command. Capture the supply point and recruit this new unit.
กดตัว F ครับเรียกชุมนุ
Interact with the supply point and deploy incendiary archers.
มปืน ออกมาเลย
Archers excel at ranged combat. Use X on press 2 to switch to flaming arrows.
กดเลข 2เนาะ
Smoke ignite the Greek fire oils like siphon
ยิงมัน
incendiary
จุบจับจุบ จับ
causing small area explosion.
เรียบร้อยครับทีมเรากำลังนัวเนียนัวเนีย นัวเนียมัน
These flaming arrows are perfect counter to Greek fire formation.
ตายแน่ไอ้หวังตาย แน่ เรียบร้อยครับทีมเราเก่งอ่ะ จะบอกแบบนี้ ยิงมัน โอ้โห
Fire throwers, oil jar men, and heavy shield unit at every crossroads.
โอ้โหนี่มัน ค่ายใหญ่เลย
Find a good spot for your archers. Bypass the spearmen and use fire arrows to ignite the Greek oil. Blast them sky high. The high ground ahead has a
ตามผมมา
view or side view.
Archers on press X to move your archers.
เจื้อเจื้อ โอ้ กด X
Get up onto the high ground.
Units, assemble!
ยิงมัน
Attack at will!
ฟันมัน
After capturing a supply point, move your ranged units to the other side and resupply ammunition.
ฟันมันเลย กด F เรียกคนลงมา
Find the fire throwers and oil jar men in their formation. Release fire arrows on them first. Arrows can't scratch those shields.
อ้าว
Call in the trebuchet.
ตาย เฮ้ย
Smash them to pieces.
นี่ตายแบบงงๆ
In siege battles, attackers can use trebuchets. Hold G to open the command panel.
นี่คือตัว G
Select trebuchet support,
ยิง
aim at the marked enemies, and left-click to fire.
สอนไฟใส่มัน เอาไปกิน สอนไฟกำลังมา โอ้โหมันจะมาเป็นระลอกนี่เห็นไหม บึมบัมบึมบัม อ้าวทำไมทหารผมอยู่ไหนวะ
Press 1 to
We can't break the line. Use the trebuchet to smash them.
โจมตีมัน
If units get
ยิงมัน ยิงมัน ยิงมันเลยพวกยิงมันเลย เกมมันต้องใช้กลยุทธ์เยอะมาก ยิงสนับสนุน ไหวไหมเนี่ย เรียบร้อยโอ้โห ยิงสนับสนุนเลย โจมตีมัน
Main camp is just ahead. Everyone forward.
ยิงมันซะ จัดการมัน ตามเข้ามา โอ้โหทัพใหญ่แล้ว รอบสุดท้ายแล้ว
Longbows ready! Arrows rain down!
โอ้โห
And the range man.
หอกมันเยอะมาก
Get steady. Heavy shields forward. Cavalry, stand by. The Crete's bruisers are under your command.
เราต้องรับบทเป็นแม่ทัพตอนนี้ครับ
Heads up! Those
อย่าได้กลัวมัน
Skua horses and
เล่นมันเลย
those archers are unarmored. They're sitting ducks for a charge.
โอ้โหนัวเนียนัวเนีย
Lead the charge. Ride for victory.
Cavalry accelerates the speed of siege
เลข หนึ่งเลขหนึ่งของเราคือผู้ชน
backwards. Press 1 to order charge.
งั้นก็
Press 2 to face full assault.
ดันมัน เรียบร้อย
Keep your cavalry.
Drive off any unit in
จัดการมันครับไม่ เป็นแค่พลธนูหรือจะสู้เรา
Out of the way. They're throwing everything at us. Use unit skills. Cut them down.
ไอเราก็ ไม่รู้ จะว่าเนาะลุยมันเลยครับลุยมัน พุ่งชนมัน เล่นมันเลยเพื่อน
Use X to position.
กดใช้1 2เพื่อใช้ skill เนาะ
I haven't conceded yet.
มันมาแล้วจัดการมัน เป็นแค่ลูกกระจอกจะมาสู้ข้าได้ไง ย่า ลูกกระจอก ไอ้ลูกกระจอกอ้าว ทำไมหลบไม่ได้เอื้อ ลูกกระจอก อุ้ย เล่นมัน ทีมเรามันโหดอยู่แล้วโอ้ยยึดธงยึดธง
Your hero inside the main camp's capture circle and channel to finish the capture.
เอาธงก่อน
Impressive skills for a novice. Join my house, and we'll take lands to Well done. Excellent victory.
ตั้งทีมตั้งทีม ใกล้จะเสร็จแล้วธงเรา
Victory is ours. Congratulations, Warlord.
ไอเราก็เป็นถนัดเกมแบบนี้ด้วยสิ ชนะ ตบมือหน่อย เกมมันสนุก แต่ว่าผมก็จะลองเล่นไปนี่แหละมีคนให้รีวิวก็ต้องทำแหละ ลองดูไม่เคยเล่นก็ต้องเล่นนะ พูดตรงๆเลย แต่เกมมันดีนะบอกเลยนะครับว่าเกมมันดีอะ ROG ก็ทำถึงอะ ไม่คิดว่ามันจะเล่นได้เนาะเกมแบบนี้แบบว่าวางแผนกลยุทธ์อะไรประมาณนี้ ใครที่เป็นสายกุนซือเนาะชอบวางแผนชอบ คำนวณน่าจะชอบนะเกมนี้ แบบว่า มันทำออกมาได้ดี โอ้คุณดูสิภาพมัน สวยนะผมมองว่าสวยเลย นี่นักธนู อันนี้คือ คนขี่ม้า กด ES มาออก ตรงนี้ ระบบสอนก็ดีนะ คลิกขวา คลิกขวา คลิกขวาคลิกขวา อ๋อนี่คืออาวุธคลิกขวาแล้วได้อาวุธตรงนี้ ง้าวไปด้วยกันนี่ ง้าวไปเลยลูกพี่ เรามันสายง้าวอยู่แล้ว ตัวนี้คือ หมวกตัวนี้
Never surrender!
ของนบ นี่ สอนมาแล้วก็ต้องทำนะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะ ออกความคิดเห็นช่วงแรกต้องทำตาม ให้ทำอะไรก็ทำไปเลย สำเร็จคลาสนี่ เลเวล5เยี่ยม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  ค่ายฝึก เริ่มจับคู่อุ้ย ไวไปเปล่า AR ให้จับคู่ ยกเลิกยกเลิกโอ้ AR ก็ให้ลุย ยังไงครับ อยู่ๆก็ได้ไปสู้ เหมือนว่าจะให้เป็นให้ได้นะเล่นเกมนี้ให้เป็นนะ ระบบก็ AR ก็ให้จับไปเล่นจับไปเล่น โอ้โหนี่เราเล่นกับหลายคนครับโอ้โห เฮ้ยมันเล่นกับคนอื่นได้ด้วยเฮ้ย
Break their necks!
เพิ่ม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 โอ้นี่ผมมีคนเก่งอยู่นะผมนี่ เสียงรถม้าดุจฟ้าร้องนี่ทีมผมเหมือนว่า ยังไงก็ต้อง เสียงรถม้าดุจฟ้าร้องออกมา
Skrzydłami! To nasza ojczyzna!
นี่ธนูผมมันต้องเก่งอยู่แล้ว พลทหารเกาะ ศึกเราตรงไหนนี้ตรงนี้ไหม มันให้เต็มแล้วนะ ผมว่ามันเต็มแล้วล่ะ นี่เราเล่นอยู่กับคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย นี่ไงชื่อมันเยอะแยะเลยไหมครับเห็นไหม เหมือนกับว่าเราไปรวมทีมไปแจมของเขาอะ
Never surrender!
บิว เซฟบิว ดูลองรวบรวมพลนะอันนี้คือ3ดาวอันนี้คือเยอะอยู่ นี่ครับนี่เราต้องไปตั้งค่ายตรงนี้ใช่ไหม สองอันนี้นี่คือต้องบุกด่านแรกตรงนี้กับ ด้านนี้เนาะ เราต้องมาจุดรวมพลตรงนี้มีเวลาถอยหลังเยอะอยู่ครับนี่ประมาณนี้ โอ้โหมัน เยอะอยู่นะผมว่านะ ถ้ารีวิวต่อมันจะยาวนะครับผมต้องขอจบ คลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆตัดสินใจในการ เข้าไปดาวน์โหลดเล่นเกมนะครับที่สำคัญเกมนี้ฟรีนะครับ หากใครนะครับถูกอกถูกใจสำหรับการรีวิวและการตั้งค่าเล่นเกมนะครับ ผมขอคนละ1ไลค์นะครับฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Josh YouTube นะครับ หากใครมีเกมไหนอยากให้ผมรีวิวนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณครับ